โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม สามทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ ก็จะมีบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก แล้วก็เรอัลมาดริดนะฮะ ถือว่า สามทีมใหญ่เลยนะฮะ แต่ก็ตัวที่มาก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอันเดิมๆที่ผ่านมานะนะฮะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างอยู่ที่ค่าพลังแล้วนะฮะ ว่าจะอัพขึ้นหรือเปล่านะฮะ บาเยิร์นไม่มีเลวานนะครับผม เป็นคิมมิกยืนหนึ่งแทนนะฮะ คิมมิกยืนหนึ่ง มาดริดเนี่ย โอ้โห มาดริดเนี่ยถือว่าคือ <laughs> นะฮะ เอาจริงมาดริดเนี่ยมันถามว่าตัวเทพเยอะไหมเยอะนะ แต่ แต่ค่าพลังมันไม่ได้เทพตามไปด้วยไงนะฮะ ค่าพลังมันไม่ได้เทพไง คาเซมิโร่อย่างเงี้ยนะฮะ เบนเซม่านี่ก็เริ่มเริ่มมาเบนเซม่าฟอร์มเริ่มดีนะฮะ วาราน วารานน่าจะเก้าหกนะน่าจะหกได้นะ เก้าเจ็ดก็น่าจะดีนะ <laughs> โอเค อย่างอื่นคนอื่นก็ก็เฉยๆนะสำหรับมาดริดนะฮะ ลูก้าโมดริชก็อายุเยอะแล้วนะฮะ บาเยิร์นก็ ก็ก็มีเด็ดอยู่หลายคนนะฮะ แต่ก็เป็นตัวเดิมๆนะ บาซ่านี่ก็มาเยอะนะฮะ หนึ่งในนี้มีตัวที่ใช้ eFootball Point ในการแลกด้วยนะฮะ โอเค เปตรี ตริงเกาอย่างงี้ก็ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> นะ โอเคมา เรามารีวิวรวมกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอ่า feature ที่มาวันจันทร์แล้วก็ feature ที่มาให้เลขใน eFootball Point ในวันจันทร์นี้นะฮะ โอเคมาทีมแรกก็เป็นบาซ่าบาเยิร์นแล้วก็มาดริดตามลำดับเลยแล้วกัน โอเค คนแรกก็จะเป็นลีโอเนลเมสซี่นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบหก บอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะยูตัน เก้าสิบเก้า บูทแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ นะฮะ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ถ้า boost position เนี่ย boost ตำแหน่งเนี่ยจะขึ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง แน่ๆในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะฮะ เมสซี่เนี่ย โอเค หน้าเป้า เก้าสิบเก้า หน้าต่ำ เก้าสิบแปด นะฮะ ก็ยังโหดเหมือนเดิม <laughs> นะทางเกมรุก เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังการยิง แปดสิบหก นะฮะ ตอนนี้ก็สุดอยู่แล้ว จบสกอร์แม่งอย่างคมนะฮะ บอลทะลุเก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า ระเบิดกับตัว เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเก้า นะ ที่เห็นมานะ น่าจะเป็นเมสซี่ที่ใช้ eFootball Point ในการแลกนะ นะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนเหมือนเคยเห็นผ่านๆตา นะ น่าจะเป็นเมสซี่ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะ โอเค มีมุงจะสามกระโดด หกเจ็ด ทับเกมรับ สี่เก้า บอลนิ่ง ห้าสี่ aggression ห้าสี่ ตัวนี้ไม่จำเป็นสำหรับเมสซี่นะฮะมีส่งสั้น เก้าเจ็ด เปิดบอล เก้าห้า ลูกตั้งเตะ เก้าแปด ความโค้ง เก้าสาม ถือว่าสุด สปีด แปดห้า สปีดต้น เก้าสาม ความคล่องตัว สปีดต้นเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะ แล้วก็แข็งแกร่ง เจ็ดสี่ stamina แปดสอง เป็น feature ที่ โอ้โห ต้องนับอีกแล้วนะ <laughs> นะสามนะหก เจ็ด แปด เก้า อู้ย feature ที่สิบพอดีฮะ โอ้โห เมสซี่ feature ที่สิบ และใส่เบอร์สิบนะฮะ เวอร์ชันนี้ <laughs> โอเค นะ แล้วก็มีสเตเกนนะครับผมส่วนตัวผมยังไม่มีนะสเตอ่าสเตเกนเนี่ยแล้วก็น่าน่าน่าจับอยู่นะ <laughs> ว่าสเตเกนที่ผ่านมาแม่งโคตรหนึบเลยนะทุกปีสเตเกนแม่งอย่างโหดนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสามบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตู เบอร์ตันเก้าสิบห้านะฮะมีพลังการยิงเก้าสิบเอ็ดมีกระโดดเก้าสิบเอ็ดตรงนี้ขอให้ตันนี่ไงสเตเกนมันต้องตันนะฮะเก้าสิบเก้าทุกอย่างนะสเตเกนก็เป็นนักเตะที่เป็นผู้รักษาประตูที่น่าสนใจนะถือว่าผมใช้มาทุกปีนะเอาจริง <laughs> นะใช้มาทุกปีสิบเก้าก็ใช้ยี่สิบก็ใช้แต่ยี่สิบเอ็ดยังไม่มียังไม่เคยเปิดได้นะโอเค แล้วก็มีซิโยบูสเกตนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกลางรับ คือตันเก้าสิบหก นะฮะเก้าสิบหกทำเกมรุกเจ็ดเก้าจบสกอร์หกแปดทำเกมรับเจ็ดเก้าเอ้ย พลังการยิงเจ็ดเก้านะฮะแหมทำเกมรับมาจากไหนนี่ แล้วก็บอลตรงเก้าสามเลี้ยงบอลเก้าสิบแล้วบอลกับตัวเก้าเจ็ด balance เจ็ดสามนะฮะมีมุมไปสองกระโดดเจ็ดหกทำเกมรับเก้าสิบเอ็ด ball winning เก้าห้า acceleration เก้าสองเกมรับถือว่าดีเลยนะ ball winning เก้าห้าส่งสั้นเก้าหกเปิดบอลเก้าสี่ตรงนี้ก็ถือว่าโหดนะส่งสั้นเปิดบอลเนี่ย ลูกตั้งแต่เจ็ดสามความโค้งเจ็ดแปด speed เจ็ดสี่ speed ต้นเจ็ดสี่แข็งแกร่งแปดเก้า stamina เก้าสอง เป็น feature ที่สี่นะบูสเกตมาไม่บ่อยนะนะมาไม่บ่อยถึงจะเป็นบาซ่าก็เถอะแต่มาไม่บ่อยถ้าเทียบกับเมสซี่นี่คือห่างกันเยอะนะและสเตเกนล่ะสเตเกนก็โอ้โหก็ก็บ่อยอยู่นะ feature ที่ห้านะฮะโอเค แล้วก็จะเป็นเฟรงกี้เดยองนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบหกบอลดำตำแหน่งกองกลางเวอร์ตันเก้าสิบเจ็ดนะฮะเดยองน่าจะเก้าสิบเจ็ดทุกเวอร์ชันเลยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะต้องไปเทียบค่าพลังอีกทีนะฮะโอเค ยืนกลางรับเก้าสิบสี่นะฮะ อ่าทางเกมรุกแปดห้าจบสกอร์เจ็ดห้าพลังงานยิงแปดสอง แล้วก็อ่าบอลตรงเก้าสี่เลี้ยงบอลเก้าสองแล้วกับตัวเก้าหก balance แปดเจ็ด นะฮะมีหม่งแปดสิบเอ็ดกระโดดแปดหกทำเกมรับเจ็ดเก้าบอลมันนิ่งแปดสาม acceleration แปดหกนะฮะส่งสั้นเก้าเจ็ดเปิดบอลเก้าแปดโหสัตว์เลยตรงนี้นะแล้วก็ลูกตั้งแต่เจ็ดเจ็ดความโค้งเจ็ดแปด แล้วก็ speed แปดเก้า speed ต้นเก้าสิบแข็งแกร่งแปดสิบ stamina เก้าสองเป็น feature ที่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ นะ feature ที่เจ็ดนะน่าเทียบค่าพลังอยู่นะ feature ที่เจ็ดนะฮะ แล้วก็มีลองเล่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลัง เวอร์ตันเก้าหกนะฮะทำเกมรุกเจ็ดสิบเอ็ดจบสกอร์หกห้าพลังงานยิงเนี่ยแปดสี่ บอลตรงไปสองเลี้ยงบอลเจ็ดสี่และบอลกับตัวแปดสี่แล้วก็ balance เจ็ดแปดนะฮะมีมุมเก้าหกกระโดดเก้าเจ็ดด้วยลูกอากาศอย่างดีนะทำเกมรับเก้าเจ็ดบอลมันนิ่งเก้าห้า acceleration เก้าสิบ สองสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดสามลูกตั้งเตะหกเจ็ดความโค้งในเจ็ดสิบ speed แปดสี่ speed ต้นแปดสิบแข็งแกร่งเก้าสี่ stamina เก้าสามนะฮะลองเล่ แล้วก็จอร์ดี้อัลบานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายลูตัน เก้าสิบสี่ นะฮะทางเกมรุก แปดแปด จบสกอร์ เจ็ดแปด พลังการยิง แปดสี่ บอลตรง แปดเก้า เลี้ยงบอล แปดเจ็ด และบอลกับตัว แปดเก้า balance แปดแปด นะถือว่าครองบอลค่อนข้างดี มีโหม่งเจ็ดสองกระโดด แปดสาม ทางเกมรับ เจ็ดหก บอลวันนิ่ง เจ็ดเก้า acceleration แปดห้า นะฮะจอร์ดี้อัลบาส่งสั้น แปดเจ็ด เปิดบอล เก้าสิบลูกตั้งเตะ เจ็ดสี่ ความโค้ง แปดหก นะฮะมี speed เก้าเก้า เลยนะ โอ้โห ค่อนข้างเร็วนะ speed เก้าเก้า speed ต้น เก้าสาม นะฮะแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเอ็ด stamina เก้าสี่ speed ต้นค่อนข้างเยอะ เอ้ย speed ค่อนข้างเยอะแต่ speed ต้นเนี่ย นะอยู่ที่ เก้าสาม ก็ถือว่าเร็วจริงแต่ก็ต้องออกชัวร์ออกตัวที่แบบ ก็ออกตัวช้าหน่อยแหละนะกว่าจะ top speed เก้าเก้า ก็คือก็ก็ช้าหน่อยแหละนะฮะก็วิ่งสัก สามสี่เก้า ผมว่านะ <laughs> นะถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับตัวแบบ speed ต้น เก้าเก้าเนี่ยก็ก็ยังห่างอยู่นะนะ speed ต้นน่าจะเท่ากันอ่ะมันจะ work มากเลยนะนะโอเค แต่ก็ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วเลยจะได้เอาบาเป็น feature ที่สี่นะ feature ที่สี่ แล้วก็มีเดมเบเล่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ เรวตัน เก้าเจ็ด นะฮะ ทำเกมรุก เก้าสิบ จบสกอร์ แปดสี่ พลังกันยิง แปดเก้า นะฮะได้หลายตำแหน่งนะนะ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ เอ็ม เอ็กซ์ ได้อยู่ที่ เก้าสี่ นะฮะมีบอลตรง เก้าสี่ เลี้ยงบอล เก้าหกระบาดกับตัว เก้าเจ็ด balance เก้าสาม มีมงหกเอ่อหกเจ็ด กระโดด เจ็ดสอง ทำเกมรับ ห้าห้า บอลมันนิ่ง หกสาม แล้วก็ acceleration หกเจ็ด นะฮะส่งสั้นเนี่ยแปดหก เปิดบอล แปดสี่ ลูกตั้งเตะ เจ็ดห้า ความโค้ง แปดสี่ speed เก้าเก้า speed ต้น เก้าเก้า นะฮะแข็งแกร่ง เจ็ดสี่ stamina แปดห้า นะ ความเร็วเด่นเลยนะค่อนข้างสุด เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะเป็น feature ที่สองมาไม่บ่อยเดมเบเล่นะฮะ feature ที่สองเท่านั้นไปตัน เก้าเจ็ด ก็ไม่ธรรมดานะ นะก็ไม่ธรรมดาน่าลองอยู่นะฮะ แล้วก็มีตริงเก่านะฮะ อ่าค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เวลตัน เก้าหก นะตริงเก่า อ่ายืนหน้าต่ำ เก้าสาม ทำเกมรุก แปดห้า จบสกอร์ แปดเจ็ด พลังการยิง เก้าสาม บอลตรง เก้าสาม เลี้ยงบอล เก้าหก ระเบิดกับตัว เก้าสอง balance เก้าเจ็ด นะฮะมีบงจะสองกระโดด เจ็ดแปด ทำเกมรับ หกสาม บอลนิ่ง หกสิบเอ็ด acceleration หกแปด ส่งสั้น แปดเก้า เปิดบอล เก้าสิบเอ็ด ลูกตั้งเตะ เจ็ดหก ความโค้ง เก้าสอง นะฮะ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสี่ แข็งแกร่ง แปดสิบเอ็ด stamina แปดแปด เอาเด่นๆนะก็ครองบอลนะฮะครองบอลแต่มันได้หลายอย่างนะนะฮะจบสกอร์ได้นะทำเกมรุกได้แต่ไม่ได้สูงมากนะครองบอลค่อนข้างดีเลย แล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลก็โอเคนะความโค้งได้ปั่นโค้งน่าจะดีนะ speed ก็ไม่ได้แย่นะฮะ stamina ก็พอได้เป็นมันได้หลายอย่างอะนะแต่มันไม่ได้โดดไง นะฮะมันมาโดดตรงครองบอลซะส่วนใหญ่นะฮะเป็น feature ที่สองเท่านั้นตริงเกานะฮะ แล้วก็มีเปดรี ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบห้าบอลดำตำแหน่งกลางรุกยูตันเก้าเจ็ดนะฮะนะฮะเก้าเจ็ดยืน เอ็ม เอฟ เก้าหกนะ เอ็ม เอฟ ได้กองกลางเก้าห้าหน้าต่ำเก้าสี่ แอล ดับเบิลยู เอฟ เก้าสี่นะถือว่าตริงเอ้ยไม่ใช่ตริงเกาดิเปดรีก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะนะฮะค่อนข้างโหดนะดูจากค่าพลังแม่ง <laughs> นะทางเกมรุกแปดห้าจบสกอร์เจ็ดแปดพลังงานยิงแปดเก้า เล่นได้ทั้งสองเท้าเลยนะได้ทั้งสองเท้าแล้วก็บอลทรงเก้าเก้าเลี้ยงบอลเก้าเก้าระบากับตัวเก้าเก้า balance เก้าเก้าเมสซี่ชัดๆ <laughs> เมสซี่ชัดๆนะฮะโอ้โหมีหม่งเจ็ดสามกระโดดเจ็ดสี่นะฮะทำเกมรับหกห้าบอลนิ่งหกแปด aggression หกสี่ส่งสั้นเก้าสี่เปิดบอลเก้าห้าลูกตั้งเตะเก้าเจ็ดความโค้งแปดเจ็ดมี speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าเจ็ดแข็งแกร่งเจ็ดหก stamina เก้าหก stamina เยอะนะ speed ต้นเยอะกระชากน่าจะดีนะฮะกระชากดีเลยคนนี้โอ้โหเปดรีนะฮะ เป็น feature ที่สาม โอเค นะฮะแล้วก็เรามาดูของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะนำทัพโดยคิมมิกนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสามบอลดำตำแหน่งกลางรับลูตันเก้าแปดนะฮะเก้าแปดคิมมิกเนี่ยตอนเป็นตอนเป็นแบ็คขวาเนี่ยก็โหดนะตอนสมัยปีสิบเก้าเนี่ยแบ็คขวานะอย่างโหด นะฮะถ้าเกมรุกแปดสี่จบสกอร์เจ็ดเก้าพลังงานยิงแปดแปดบอลตรงเก้าสามเลี้ยงบอลแปดเจ็ดและบอลกับตัวเก้าสิบเอ็ด balance เก้าสอง แล้วก็โหม่งเนี่ยเจ็ดเจ็ดกระโดดเก้าสิบทำเกมรับแปดสามบอลนิ่งแปดเจ็ด aggression เจ็ดเก้านะฮะแล้วก็ส่งสั้นเก้าสี่เปิดบอลเก้าสิบเอ็ดลูกตั้งเตะเจ็ดห้าความโค้งแปดเจ็ดนะฮะ แล้วก็มี speed แปดเจ็ด speed ต้นเก้าสิบเอ็ดนะฮะอ่าแข็งแกร่งเจ็ดเจ็ด stamina เก้าเจ็ด stamina เยอะ นะฮะคิมมิกกลางรับไล่บอลอย่างไล่บอลเนี่ยสบายนะผมว่าสบายคิมมิกเป็น feature ที่หกนะฮะเป็น feature ที่หกเท่านั้นก็เยอะอยู่นะนะแต่ผมมีแล้วนะแปดไอ้ไอ้เก้าแปดเนี่ยผมมีแล้วนะนะฮะแล้วก็มีโทมัสมุลเลอร์ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสองบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำยูตันเก้าหกนะฮะเก้าหกยืนหน้าเป้าเก้าสี่ยืนกลางรุกเก้าสามได้อยู่นะ นะฮะอ่าทางเกมรุกเก้าเก้าจบสกอร์เก้าห้าพลังงานยิงเก้าสิบ ยิงได้เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้บอลทรูเก้าสองเลี้ยงบอลแปดเจ็ดและบอลกับตัวแปดสอง balance แปดหก มีโมงเก้าสิบเอ็ดกระโดดเก้าสิบเอ็ดนะฮะทำเกมรับหกหกบอลนิ่งเจ็ดสิบเอ็ด aggression เจ็ดสี่ แล้วก็ส่งสั้นเก้าสามเปิดบอลแปดแปดลูกตั้งเตะเนี่ยแปดสิบเอ็ดความโค้งแปดแปดนะฮะมี speed แปดเก้า speed ต้นแปดสี่แข็งแกร่งแปดสอง stamina เก้าห้าโอ้ย stamina เยอะนะมุลเลอร์เนี่ยนะฮะอุ้ย <laughs> อุ้ยเลยนะผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะโทมัสมุลเลอร์นะเป็น feature ที่เจ็ดแล้วนะฮะมาทุกครั้งที่มีบาเยิร์นจริงๆนะโอเคแล้วก็นาบรีนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสองบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ยูตันเก้าเจ็ดนะเก้าเจ็ดยืน อาร์ เอฟ เก้าสี่ หน้าต่ำเก้าสี่ แอล ดับเบิลยู เอฟ เก้าสามนะฮะทางเกมรุกแปดแปดจบสกอร์แปดแปดพลังงานยิงเก้าสิบเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลโทรเก้าแปด เลี้ยงบอลเก้าหก และบอลกับตัวเก้าสี่ balance เก้าสี่นะฮะถือว่าดีเลยตรงนี้ นะฮะมีมุงเจ็ดสามกระโดดแปดสองทำเกมรับแปดห้า ball winning หกสอง aggression เจ็ดสอง ส่งสั้นเก้าสิบเปิดบอลแปดสามลูกตั้งเตะแปดแปดความโค้งแปดแปดนะฮะแล้วก็ speed เก้าสี่ speed ต้นเก้าเก้าเลยนะฮะแล้วก็แข็งแกร่งแปดสี่ stamina เนี่ยเก้าสิบนาบรีเป็น feature ที่ห้า นะฮะ แล้วก็มีอาราบา ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองหลังเวลตันเก้าห้านะฮะ เก้าห้าเนี่ยคือกองหลังนะกองหลังพอยืนเบกซ้ายเนี่ยเก้าหก ยืนกลางรับเก้าหกนะเอาจริงอาราบาตำแหน่งตำแหน่งธรรมชาติของมันเนี่ยอยู่ที่เบกซ้ายนะนะฮะมาปีนี้โดนจับมายืนกองหลัง นะฮะทำเกมรุกแปดสองจบสกอร์แปดสิบพลังการยิงแปดแปด ball control เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบเล่นบอลกับตัวแปดเจ็ด balance แปดแปดนะฮะมีหม่งแปดสองกระโดดเก้าสองทำเกมรับเก้าสาม ball winning เก้าสิบ aggression แปดเก้า สองสั้นเก้าสามเปิดบอลเก้าสามลูกตั้งเตะเก้าสามความโค้งเก้าสองเฮ้ยมันโหดจังวะ speed เก้าสี่ speed ต้นแปดเก้านะฮะแข็งแกร่งแปดสี่ stamina เก้าแปด stamina เยอะ ส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะได้เกมรับได้นะครองบอลได้แม่งมันโอ้โห จะดีไปไหนวะ นะคือดีเกือบทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้โดดมากนะนะไม่ได้โดดมากแต่ทรงสั้นกับ stamina เนี่ยเยอะนะฮะเป็น feature ที่ห้าสำหรับอาราบา นะฮะแล้วก็มีซาเน่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ โรตันเก้าหก เก้าหกนะฮะทางเกมรุกเก้าสิบจบสกอร์แปดแปดพลังงานยิงเก้าสาม บอลตรงเก้าสองเลี้ยงบอลเก้าสี่และบอลกับตัวเก้าสี่ balance เก้าสี่ถือว่าเก้าสิบบวกบวกตรงนี้เลยนะฮะมีหมุงเจ็ดเจ็ดกระโดดเจ็ดสิบเอ็ดทำเกมรับห้าสองบอลนิ่งห้าสิบ aggression ห้าเก้า แล้วก็ส่งสั้นแปดห้าเปิดบอลแปดแปดลูกตั้งเตะเก้าสิบเอ็ดความโค้งแปดเจ็ด มี speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเก้าตรงนี้สุดเลยนะฮะแข็งแกร่งเจ็ดแปด stamina แปดหกนะ เป็น feature ที่สามนะฮะ feature ที่สาม speed ไม่อย่างสุด นะฮะ แล้วก็มีโกเรสกานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองกลางเป็นกองกลางสายรุกจริงๆคนเนี้ยคือขึ้นเกมโหดมากโกเรสกาเนี่ยนะฮะ เก้าหก นะยืนกลางรับเก้าสี่ทำเกมรุกแปดสามจบสกอร์เนี่ยแปดสองพลังงานยิงเก้าสี่บอลตรงก็สามเลี้ยงบอลแปดแปดและบอลกับตัวเก้าสิบ balance แปดแปดนะฮะถือว่าได้อยู่นะ มีมุงเก้าสิบเจ็ดนะฮะมุงเก้าเจ็ด มีกระโดดเก้าสิบทำเกมรับแปดสองบอลนิ่งแปดห้า aggression แปดสี่นะฮะมุงมุงน่าจะดีแล้วก็ส่งสั้นเก้าห้าเปิดบอลแปดแปดลูกตั้งเตะแปดหกความโค้งแปดห้า มี speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นแปดหกแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยเก้าสี่เลยนะฮะ stamina ก็เก้าสี่เป็น feature ที่ห้าโกเรสกานะฮะมาทั้งทีมชาตินะฮะเพรียดวีแล้วก็สโมสร โกเรสกานะโอเค แล้วก็มีชูเล่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองหลังเวลตันเก้าหกนะฮะทำเกมรุกเจ็ดสิบจบสกอร์หกแปดพลังงานยิงเก้าสามบอลทรุนเจ็ดเก้าเลี้ยงบอลเจ็ดสามและบอลกับตัวเจ็ดเจ็ด balance เจ็ดเจ็ด มีโหม่งเก้าเก้าเลยนะฮะ แล้วก็กระโดดเก้าสี่ทำเกมรับเก้าสี่ ball winning เก้าห้า acceleration เก้าแปดนะฮะสองสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดสิบลูกตั้งเตะเจ็ดหกความโค้งเจ็ดสามมี speed แปดหก speed ต้นเจ็ดหกแข็งแกร่งเก้าเก้าโอ้โห แล้วก็ stamina แปดสี่แข็งแกร่งอย่างโหดว่ะชูเล่นะฮะและตัวใหญ่ด้วยกองหลังเนี่ยนะตัวใหญ่แข็งแกร่งโหดเกมรับอย่างดีลูกโหม่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอนนะเป็น feature ที่สามเท่านั้นมาไม่บ่อยนะนะฮะ แล้วก็มีคิงส์ลีย์โกมองนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ วิตันเก้าห้านะฮะ เก้าห้าทำเกมรุกแปดสิบเอ็ดจบสกอร์แปดเจ็ดพลังงานยิงแปดเจ็ด บอลทรงเก้าสามเลี้ยงบอลเก้าเจ็ดและบอลกับตัวเก้าสอง balance เก้าหก นะฮะครองบอลค่อนข้างดีแล้วก็โหม่งหกเก้ากระโดดแปดห้าทำเกมรับหกสี่ ball winning หกสาม acceleration ห้าเก้าส่งสั้นแปดสี่เปิดบอลเจ็ดแปดลูกตั้งเตะแปดสิบความโค้งเก้าสิบ speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเก้าสุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็แข็งแกร่งเจ็ดสาม stamina แปดแปด นะฮะเป็น feature ที่สี่นะฮะโกมองโอเค แล้วก็มีปาวานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่งอ่าแบ็คขวานะฮะเวลตันเนี่ยเก้าหกนะฮะเก้าหก อ่าถ้าเกมรุกเจ็ดห้าจบสกอร์เจ็ดสี่พลังงานยิงแปดห้าบอลทรูแปดหกเลี้ยงบอลแปดสองและบอลกับตัวเจ็ดเก้า balance แปดสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็มีโหม่งเก้าสิบกระโดดเก้าสิบสี่นะฮะถ้าเกมรับเก้าสาม ball winning แปดเก้า acceleration เนี่ยแปดห้าออกแนวเกมรับซะมากกว่านะปาวานะฮะ ส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลเก้าสิบแล้วก็ลูกตั้งเตะหกสี่ความโค้งแปดห้ามี speed เก้าสอง speed ต้นแปดสี่แล้วก็แข็งแกร่งแปดเก้า stamina เก้าสิบเอ็ด เป็น feature ที่สี่นะฮะปาวาโอเค แล้วก็ต่อไปเป็นของเรอัลมาดริดเคคาเซมิโร่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสามบอลดำตำแหน่งกองเอ่อกองกลางเป็นกลางรับลูตันเก้าหกเท่านั้นก็ถือว่าว่าเยอะอยู่นะกลางรับก็เยอะนะ นะฮะ ทำเกมรุกเจ็ดห้าจบสกอร์เจ็ดสี่พลังกันยิงเก้าสาม แล้วก็บอลทรวนแปดเจ็ดเลี้ยงบอลเจ็ดเก้าแล้วบอลกับตัวแปดห้า balance แปดสามมีโหม่งแปดแปดกระโดดเก้าสี่ทำเกมรับเก้าสี่ ball winning เก้าเจ็ด acceleration เก้าเจ็ดตรงนี้โหดมากนะฮะส่งสั้นเก้าสิบเปิดบอลเก้าสิบลูกตั้งเตะแปดเจ็ดความโค้งเจ็ดแปดนะฮะมี speed แปดเจ็ดอ่าแปดสิบเอ็ดนะผม speed แปดสิบเอ็ด อ่า speed ต้นเจ็ดเก้าแข็งแกร่งเก้าหก stamina เก้าแปดนะฮะเป็นกลางรับที่โคตรโหด <laughs> คือโหดนะคาเซมิโร่เนี่ยนะฮะดูดิเน้นรับแบบรับเต็มที่อ่ะนะฮะเป็น feature ที่สี่ นะโอเค แล้วก็มีกูตัวนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสามบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูดูตันเก้าสิบห้าว่ะกูตัวครั้งแรกเลยหรือเปล่าเดี๋ยวที่เก้าสิบห้าเนี่ยเอาจริงๆไม่เคยเห็นกูตัวเก้าสิบห้าเลยนะนะทุกปีเลยมาปีนี้เก้าสิบห้าว่ะเวอร์ชันนี้นะมีกระโดดแปดเก้าแต่สูงนะกูตัวสูงนะสองเมตรอะ <laughs> นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนนะตรงนี้ก็ตันหมดเลยนะฮะ มาว่ะ มาว่ะโกมาดริดเทพว่ะ <laughs> โกมาดริดเริ่มเทพแล้วว่ะนะฮะกูตัวก็น่าเอานะนะแล้วก็มีเบนเซม่านะฮะค่าเราเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกองกลางดูตันเก้าสิบหกไม่เวอร์ชันนี้โดน drop โดน drop ลงมานะฮะ ทำเกมรุกเก้าสิบห้าจบสกอร์เก้าสิบสองพลังการยิงเก้าสิบสามบอลโทรนเก้าสิบเจ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบสองระเบิดกับตัวเก้าสิบสี่ balance แปดสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบแปดสินะฮะ balance เจ็ดสิบแปดมีมุมเก้าสิบกระโดดแปดสิบสี่ทำเกมรับห้าหกบอลวันนิ่งหกสิบเอ็ด acceleration แปดสิบสองสองสั้นแปดสิบเก้าเปิดบอลเจ็ดสิบเก้าลูกตั้งเจ็ดเจ็ดห้าความโค้งเนี่ยแปดสิบสองนะฮะแล้วก็ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้นแปดสิบสองแข็งแกร่งแปดสิบเก้า stamina แปด แปดหก นะฮะเป็น feature ดูดิ <laughs> ไม่น้อยนะเป็น feature ที่หกไม่น้อยนะเนี่ยไม่น้อยไม่น้อยโอเค แล้วก็มีวารานนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกองหลัง ดูตันเก้าสิบหกนะฮะทำเกมรุกหกห้าจับสกอร์หกสี่พลังงานยิงแปดสิบสองนะฮะบอลโทรเบอร์เจ็ดเลี้ยงบอลเจ็ดหกและบอลกับตัวเจ็ดเจ็ด balance แปดสองแล้วก็มีโมงเนี่ยเก้าสิบเอ็ดกระโดดเก้าสิบเก้าเลยนะฮะทำเกมรับเก้าสิบห้าบอลวิ่งเก้าสิบเจ็ด acceleration เก้าสิบสี่นะฮะส่งสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดเก้า speed เก้าสาม speed ต้นแปดหกแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยเก้าหก stamina เก้าสิบวารานก็น่าเล่นนะนะฮะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะราฟาเอลวารานเป็น feature ที่ห้านะฮะ แล้วก็มีลูก้าโมดริช ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองกลางโรตันเก้าสิบห้านะฮะเก้าสิบห้าอายุค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะไม่ได้เทียบมากนะฮะแต่ก็มีส่วนที่เด่นๆอยู่นะนะฮะทำเกมรุกแปดสิบจบสกอร์แปดสิบพลังงานยิงแปดสิบห้าบอลโทนเก้าสิบแปดเลี้ยงบอลเก้าสิบสี่และบอลกับตัวเก้าสิบสาม balance เก้าสิบสองตรงนี้ก็คือเก้าสิบบวกบวกเหมือนเดิมนะยังโหดเหมือนเดิมตรงนี้เก้าสิบบวกบวกเลยนะฮะมีโมงหกแปดกระโดดหกเจ็ดทำเกมรับเจ็ดสิบบอลวิ่งเจ็ดสิบสาม acceleration เจ็ดสิบหกสองสั้นเปิดบอลเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะยังดีดีเลยแหละนะฮะเก้าสิบเจ็ดแล้วก็เก้าสิบห้าลูกตั้งเตะแปดสิบสามความโค้งแปดสิบหก speed เจ็ดสิบแปด speed ต้นแปดสิบแปดแล้วก็แข็งแกร่งหกสิบหกแล้วก็ stamina แปดสิบเจ็ดนะฮะเป็น feature ที่สี่นะฮะเป็น feature ที่สี่สำหรับลูก้าโมดริช นะฮะแล้วก็มีอิสโก้นะครับผมน่าจะเป็น feature แรกป่าวะอิสโก้เนี่ย ใช่เลยอิสโก้เวอร์ชันนี้นะฮะ feature แรกนะฮะไม่เคยมามาก่อน <laughs> ไม่เคยมาอิสโก้อารากอน นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกลางรุกเวลตันเก้าหกนะฮะเก้าหก ทางเกมรุกแปดเก้าจบสกอร์แปดห้าพลังการยิงแปดสิบเอ็ดบอลทรวงเก้าแปดเลี้ยงบอลเก้าแปดและบอลกับตัวเก้าเจ็ด balance เนี่ยเก้าห้านะฮะมีหมู่หกห้ากระโดดหกแปดทำเกมรับห้าหกบอลนิ่งห้าเก้า aggression ห้าเก้านะฮะส่งสั้นเก้าสองเปิดบอลเก้าสองลูกตั้งเตะแปดสองความโค้งแปดห้า มี speed เนี่ยแปดสองแล้วก็ speed ต้นเก้าสิบนะฮะแข็งแกร่งเจ็ดสิบ stamina แปดสาม feature แรกอิสโก้นะฮะโอเค แล้วก็มีเมนดี้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่งเบ็กซ้ายฟิวตันเก้าหกเวอร์ชันนี้ไม่ดีขึ้นทุกวันนะจริงเมนดี้เนี่ยนะดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะเก้าหกแล้ว นะฮะเอาเรื่อง เอ่อทางเกมรุกเจ็ดสี่จบสกอร์หกหกพลังการยิงเนี่ยแปดเจ็ดบอลทรูนแปดห้าเลี้ยงบอลแปดสามและบอลกับตัวแปดห้า balance เก้าสิบเอ็ดนะฮะมีหม่งเจ็ดห้ากระโดดแปดหกนะฮะแล้วก็ทำเกมรับแปดห้าบอลนิ่งแปดแปด aggression แปดห้านะฮะส่งสั้นแปดสิบเอ็ดเปิดบอลเจ็ดเก้าโอ้โหตรงนี้ไม่ค่อยดีนะนะเบ็กซ้ายเปิดบอลไม่ดีเนี่ยลำบากนะฮะแล้วก็ลูกตั้งเตะหกสามความโค้งเจ็ดห้านะเออเจ็ดแปดนะฮะแต่ไม่ได้ speed ว่ะ speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าแปดแข็งแกร่งแปดสี่ stamina เก้าเจ็ดไม่ได้ speed กับ stamina นะฮะได้เปรียบตรงนี้เลย นะฮะโอเค เป็น feature ที่สามนะฮะเมนดี้ แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นอาเซนซิโอนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เวลตันเก้าห้านะฮะ เก้าห้ายืนกลางรุกเก้าสามนะฮะอ่าทางเกมรุกแปดเก้าจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดพลังการยิงเก้าเจ็ดอู้ยิงแรงนะนะเก้าเจ็ดเลยนะน่าลองอีกแล้วนะบอลตรงเก้าหกเลี้ยงบอลเนี่ยเก้าสี่นะฮะแล้วบอลกับตัวเก้าสี่แล้วก็ balance เก้าสิบถือว่าเก้าสิบบวกบวกนะฮะมีมงหกแปดกระโดดเจ็ดหกทางเกมรับห้าเก้าบอลนิ่งห้าเก้า aggression หกเก้าสองสั้นแปดเก้าเปิดบอลเก้าสิบลูกตั้งเตะแปดสี่ความโค้งเก้าสองนะฮะปั่นโค้งก็น่าจะดี มี speed เก้าสอง speed ต้นแปดแปดแข็งแกร่งหกเก้า stamina แปดหกเป็น feature ที่สองนะฮะอาเซนซิโอโอเค แต่ก็คือสามทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้ก็หลายคนเลยนะผมเหนื่อยเลยคลิปนี้นะฮะ นะโอ้โหสามทีมแล้วก็มีบาซ่านะผมบาซ่า น่าจะเป็นเมสซี่นะที่หมายเลขนะบาเยิร์นเนี่ยไม่แน่ใจ บาเยิร์นน่าจะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นไม่รู้ว่ะ ที่เห็นแบบผ่านๆนะเป็นเมสซี่นะบาเยิร์นน่าจะเป็น น่าจะเป็น จำไม่ได้นะฮะแต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าจะเป็นเมสซี่นะไม่ชัวร์นะแล้วดูโคนามิประกาศมาอีกทีนะโอเค ก็น่าเปิดทั้งสามแพ็คเลย ก็ทีมใหญ่ทั้งคู่นะฮะ ทีมใหญ่ทั้งหมด โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวค่าพลัง สาม ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะโอเค วันจันทร์นี้ก็จะมี matchday ของ eFootball League ด้วยนะครับผมก็แจกเยอะนะฮะแจกเยอะที่ดูมาก็มีหก challenge แน่ๆหก challenge หก challenge ก็หกร้อยทองนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ bye let's go.